คลิปนี้ก็สวัสดีมาม่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อันนี้ว่าจะทำมะม่วงสูตร สูตรนี้ห่วงไหมคะเขาเรียกสูตรอะไร
ไม่หวงค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เวลาลงใต้นี่จะได้กินเป็นประจำ เป็นการยำมะม่วงเขาเรียกทางใต้เขาเรียกมะม่วงเบา
อันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบง่ายๆมากเลยก็มีมะม่วง มีมะม่วงเบา แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย มีพริก แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีปลาหมึกอบกรอบ
อันนี้ต้องพริก เป็นพริกแห้งหรือว่าพริก สดคะ
พริกสดจะอร่อยกว่า เพราะว่าเราใช้หั่นเราไม่ได้ใช้ตำ
แล้วสูตรนี้เขาเรียกสูตร original ของของทางใต้
ของปักใต้อ่าใช่เพราะว่าเวลาไปใต้เนี่ยจะได้กินกินบ่อย
มะม่วงนี้เขาเรียกมะม่วงเบาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าทางใต้เขาเรียกมะม่วงเบา
แล้วผลสุกเป็นแบบไหน
คือผลผลสุกจะเอามาทำไม่ได้มันจะนิ่มมันไม่อร่อยเพราะมันมีรสชาติเปรี้ยวมาก
นอกจากตัวยำอันนี้เขาเรียกยำอะไรคะ
ยำยำมะม่วง ยำมะม่วงเบา
ใส่กุ้งสดได้ไหมใส่กุ้งกุ้งแห้งกุ้งสดนี้ได้ไหม
ได้ถ้าเราทำกินเองอ่ะได้เราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ได้อืมถ้าเราทำกินเอง
มะม่วงพันธุ์นี้จะมีเฉพาะทางใต้หรือว่าปลูกได้หมดทุกพื้นที่ค่ะ
คือส่วนใหญ่อะจะอยู่ทางใต้แต่เดี๋ยวนี้อะมะม่วงอันเนี้ยมันจริงๆมันเป็นมะม่วงบ้านๆน่ะของทางใต้แต่พอตอนหลังเนี่ยมีการแบบเอามะม่วงเนี่ยไปแช่อิ่ม มันก็ทำให้มูลค่าไปแปรรูปอย่างเงี้ยทำให้มูลค่ามะม่วงอ่ะมันมีราคาสูงเดี๋ยวเนี้ยบางที่เขาก็ปลูกกัน หลายพื้นที่หลายจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วแต่ก็มีทั่วไปเหมือนกัน
แสดงว่าสูตรนี้เป็นสูตรของใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็ปกติถ้าเป็นมะม่วงหิมพานต์โดยเฉพาะทางทางภาคใต้ก็จะปลูกกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ทางปลาปลาหมึกนี่ก็จะมีอยู่ทางใต้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่แต่เราเอาที่สะดวกอะเซเว่นมีเราก็ไปซื้อที่เซเว่นเอา
อันนี้ อ๋อปกติจะเป็นวัตถุดิบที่ที่ดั้งเดิมก็คือทาง่ทางชาวบ้านเขาจะทำกินกัน
<laughs> ใช ใช่ใช่ ใช่
ก็จะเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่เป็นรสชาติที่กลมกล่อม
ใช่ เราใช้ส่วนผสมเป็นเกลือแทนน้ำปลาเพราะว่ามันจะได้ไม่ออกน้ำ
ก็คล้ายๆกับ
แต่
ทางอีสานก็จะเป็นแบบง่ายๆคุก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 ไม่มีอะไรเยอะ
อ่า ใช่ ใช่
ไม่มีโปรตีน
ใช่ใช่
ได้แค่วิตพวกวิตามิน
ใช่
ก็เป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็ขอบคุณสูตรนี้นะคะ สูตรทางทางใต้
อืม
ก็มีหอมหอมหัวใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ใส่หอมหน่อยใส่หอมหน่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่พริก แล้วเราก็คลุกเอารสที่เรากินแล้วโอเคแล้วก็เติมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปลาหมึกอบกรอบแต่ว่าเวลาจะกินเราค่อยใส่ปลาหมึกนะเพื่อที่ว่าเวลาคลุกอ่ะมันไม่มันยังกรอบอยู่ กินตอนกรอบๆมันจะอร่อย
ก็เป็นของกินเพื่อให้ความสดชื่น
ใช่
ก็เรียกว่า
กินเล่นเพลินๆเป็นของว่างกินเล่น
ก็เรียกว่ายำมะม่วง
ใช่ยำมะม่วงเบา
ยำมะม่วงเบา
อ่าก็จะอร่อย
อันนี้เป็นสูตรมะม่วงเบาของทางภาคใต้ต้นตำรับเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็อร่อยนะคะมาขอบคุณมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่า
ก็เป็นวัตถุดิบไม่เยอะมาก
ใช่ใช่ง่ายง่าย หาหาได้ในครัว วัตถุดิบนี่หาง่ายในครัวมีเกลือมีน้ำตาล
พร้อมรับประทานแล้วนะคะ
มีหอมพร้อมแล้วค่ะ <laughs> ปลาหมึก
ก็ คลิปนี้ก็ ลองดูนะคะ อาจจะแบบไม่ไม่ได้หวือหวาแต่ว่าอร่อย
อร่อยค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าอร่อย
หมดกะละมังในพริบตา
มันหอม มะม่วงเม็ดมะม่วงเหมือนกันนะคะ
อืมใช่ใช่เพราะว่าเราเราไม่ต้องเอาผิวออกเราซอยทั้งผิวลงไปเลย เราซอยบางๆลงไปเลยหั่นเป็นเส้นๆไม่ไม่ต้องขูดเปลือกออก เพราะว่ามันหอมที่ผิวมัน
ก็ขอบคุณมาม่านะคะที่มาทำให้ รับประทานในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ